พี่น้องครับมื้อนี้คนบ่มีเวียก ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมเกษตรผสมผสานครับ อยู่บ้านสังแป้น ตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ เริ่มต้นจาก ดอกดาวเรืองครับ เป็นทิวแถวงามครับ ตอนนี้กำลังบานเต็มเลยครับ อืม บานเต็ม เบิดร่องน้ำ จากฝายลำห้วยย่ามนะครับ ช่วงฝายแรก สวยงามเหลืองอลามครับ เก็บไปขายน้ำวันพระวันสำคัญ วันศีลวันพระครับ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่แถวหน้าพ่อเสงครับ จันเต็มดวง อืม โอ้คักครับ ทำให้ทุ่ง ทุ่งนาแถวนี้นี่ ดูสดใสสวยงามขึ้นเยอะทีเดียวครับ เอาถัดมาอีกช่วงนี้ก็เป็นแปลงมะเขือที่เป็นแปลงฟักทองครับ ฟักทอง กำลังออกดอกครับ ได้มีการเก็บดอกตัวผู้ ที่ผสมพันธุ์แล้วไปขาย นะครับ มีการเฮ็ดร่องน้ำระบายน้ำ กำลังงามครับกำลังออกดอก นี่ครับ โอ้ยดอกน้อยหมากน้อยกำลังขึ้นครับ กำลังจะส่งผล นะครับให้เจ้าของได้ชื่นชม อืม นี่แหละครับ ฟักทองมังอื้อบ้านเฮ้านะครับ แปลงหนึ่งทีเดียวเลยครับ โอเคเลยครับ โอ้ยครับ มองสุดลูกหูลูกตาครับ อืมงาม ดูแล้วนี่ เขียวชอุ่มครับจิตใจ ร่มเย็นโอ้ได้เบิ่งครับยามแลง อ่าแปลงนี้เป็นติดกันนะครับกันเป็นแปลงมะเขือเทศครับ มะเขือเทศ ส่งโรงงานเพื่อทำซอสนะครับ โอ้ย สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ช่วงมะเขือเทศเนี่ยก็เริ่มส่งผลนะครับให้ผล เตรียมเก็บส่งโรงงานครับ เก็บอันนี้เก็บใส่ลังครับ นี่เตรียมลังไว้แล้ว ลายครับ กองเต็มเลย เตรียมเก็บ มะเขือเทศส่งโรงงานทำซอสครับ ช่วง พืชนอกฤดูครับฤดูแล้งหลังจากทำนา ทุ่งนาแห่งนี้แต่ก่อนเขียวขจีด้วยข้าว แต่หน้าแล้งจะเขียวขจีด้วย มะเขือเทศ พืชผสมผสานครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง มีอาชีพทำตลอด ถ้าเราขยันขันแข็งนะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ชีวิตเกษตรกรบ้านเฮา อาศัยความอดทนความขยันนำครับ อ่า ดกเป็นตาหน่ายครับนี่ โอ้ดกมากทีเดียวครับ แน่ ดกครับ อันนี้ เป็นการคัดเลือกพันธุ์นะครับนี่พันธุ์สะออนครับนี่ สมซื่อครับพันธุ์นี่ ดกคักดกแน่ครับ นี่แหละครับเบิ่งเอาเลยครับพันธุ์สะออน เก็บได้จักรอบเลยฮะนี่ นี่ให้ในเก็บได้สองรอบแล้วครับนี่ ยังดกคือเก่าอยู่ครับ
เก็บผู้เดียว
โอ้ เก็บผู้เดียวโอ้ยอดยอดครับ
มันหลายแห้ง
ตอนนี้กำลังเตรียม ปิดร่องน้ำนะครับจะเอาน้ำเข้า ช่วงแปลงมะเขือเทศ อันอยู่นี่จักไรครับฮะ
มะเขือนี่สี่ไร่ครับ
มะเขือสี่ไร่
ของร่วมๆนี่ก็ประมาณสี่ไร่คือกันครับ
โอ้ แล้วก็แปลงฟักทองอีกเนาะ
ครับ
แปลงฟักทองอีก โอ้ฟักทองกับสี่ไร่เฮือนครับ กำลังส่งผล มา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  อืมมามาเยี่ยมส้มเด้อ อืม โอ้ยสุดลูกหูลูกตาเลยครับ นี่แหละครับยามแรง เห็นผลงานน่ะดีใจเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ดูผลงานฝีมือแล้วโอ้สุดยอดเลยครับ
แต่หันเมื่อยหลาย
โอ้ก็เมื่อยแน่เนาะเออแต่ว่าก็เศร้าเมื่อยก็มีแห้งขึ้นมาอยู่
งานอยู่ครับ
นั่น
เมื่อยก็หันได้กินฮอดหญ้า
เออ เอาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปนํครับ โอ้บ้านเฮานี่สบายไว้ครับ ยามมีมีงานทำตลอดเนาะ
มีงานเฮ็ดตลอดครับ
ฤดูทำนาก็ทำนา
ว่าแต่บ่ค้าน
เออ
ตลอด
ว่าแต่บ่ค้านมีอยู่มีกินนี่เนาะ
ครับ
นั่น
แต่บ่ขาด
ครับผม อืมโอ้ครับ อันทางน้ำยังเฮ้ยนี่ท่านน้ำมักบ่
ทางไอ้น้ำธรรมดาไปแต่โพนหัวม้วนโพนหยังนี่แหละครับ
โอ้ อันน้ำย่ามช่วงนี้ พ่อเนาะ
พ่อครับพ่ออยู่ครับ
โอ้พ่ออยู่เนาะ
พ่อพ่อแต่วุฒิวิทย์พุ่นละ
ครับ
แต่ว่าคือว่าพ่ออยู่
อ่า โอ้ยาวทีเดียวครับ ข้ามทางไปก็จะมีอีกหลายแปลงครับเป็น
โอ้ยมีอีกหลายน้ำมูล
เป็นหลายร้อยไร่ครับ
อึดบ่อยาก
อ่า ส่วนมาก ชาวบ้านเราตอนกลางวันนี่ อยู่บ้านไม่มีใครอยู่เลย เออ มาอยู่น้ำทงไฮทงหน้าเต็มเลยครับ อันพวกส่งของอันรถ ส่งของออนไลน์จะถามหาครับ ว่าก็เจ้าไปใส่เพิดมาสั่น <laughs> เวลามาส่งมาส่งยังมือเศร้าแต่เศร้าก็ยังมือแรงเท่านั้นนะครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ ชมเชยครับ เอาละครับมื้อนี้ก็สั้นๆ ขอจบ คลิปให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อผู้ใดเขามาชมคลิป เรื่องพืชสวนพืชผสมบ้านของเฮาเนี่ยให้ โชคดีโชคหมานครับ แล้วก็ให้เจ้าของผู้คนปลูกนี่ มีเงินมีทองร่ำรวยครับ
ครับ
เออร่ำรวย
ครับ
โชคหมานขั้นอ่อนครับสวัสดีครับผม
ครับ